ปีได้ปะ
อันนี้
มองทำไมวะ
อ่ะก็บ่เอาอะทิ้งขยะแล้วว่า
มองหาเขาแบบเฮ้ยตัวนี้ชอบชอบ บักนี้มันมองหน้าเรา หน้าฟัดมากเลย
เสือโคร่งเสือดาว
เสือโคร่งเสือ
อ้าวเด็กๆมาดูเพื่อนๆเร็วนี่มาดูเพื่อนๆเร็ว
เดี๋ยว
มา
ถ้ามันห้องว่าผัวแสดง
มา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 ดูเพื่อนๆเร็วมา
เพื่อน อย่าหันหน้า
ไปไปมานี่นี่ นี่มาดูเพื่อนๆเร็ว
ไม่ใช่เพื่อนหนู
ใช่ นี่นะครับ พาเพื่อนๆมาดู เพื่อนของเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนของเพื่อน
อยากจับหัวเจ้าใหญ่
เฮ้ยไอติมเจอเพื่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีหน่อยแล้ว
เขียนไว้นะห้ามยื่นมือ ให้ขนม
อ่ะดู
แต่อยากจับหัวมันยังไม่แต่มันสีหยุมเจ้านะ
อ่ะบอกรักเพื่อนแล้ว เพื่อน
คุณนะ
ไม่รักไม่รัก
ที่รัก ที่รัก
อันนี้อย่างที่นี่มันดำว่ะ
ที่รักที่รักแล้ว สวัสดีจ้ะ ไม่ใช่เพื่อนฉัน
ห้ามเอามือยื่นไปเด้อ ดูไกล
เคยกินเนาะตัวนี้
สวัสดีจ้าน้อง เอาอุ้ยมันเรียบลิ้นใช่อ่ะ
ถ้าเนื้ออยู่นี่ อันตรายอย่าใกล้ นี่ ไหนไหน พี่ดูนี่อุ๊ยไอ้เหี้ย
ใส่เสื้อผ้า
อันนี้ตัวนึง
หัวล้าน
ดูตัวนี้นะ ดูตัวนี้ด้วย เพิ่งดูตัวนี้ด้วย ดูตัวนี้ด้วย
สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนของฉันแต่เป็นเพื่อนของฉัน โอ๊ยเจ็บของฉันหน่อย ไหนอะอุ้ยตกใจ หนารักจะหนารักหนากลัวตรงไหนวะ
ๆว้าว
พี่ ของแท้
ของแท้ปากก็
ของปลอม
เดี๋ยวไม่ดี
ไหน
เอออะไรพวกนี้
พูดเลย
มึงว่าปากเขาจริงวะ
สวัสดี